การสอบ IELTS มีกี่รูปแบบครับครูเจี๊ยบ
หลักๆเนี่ยมี 3 รูปแบบหลักๆ แต่ละคนถนัดไม่เหมือนกัน บางมหาลัยไม่รับการ mark ว่าเป็น retake มีวันไหนอะไรยังไงแล้วเราว่างตรงไหมเต็มหรือเปล่า ถ้าถามครูครูว่ามัน flexible กว่า ถ้าเทียบกับแต่ก่อนนี้ อาจจะมีการเปลี่ยนสถานที่สอบกระทันหันคุณจะมีtrick แม้กระทั่งการเข้าห้องน้ำไม่ต้องเอาอะไรไปเลยต้อง
Apple Watch ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ เวลาหมดต้องวางดินสอไม่ได้เขาฆ่าทิ้งข้อนั้นได้เลย
การสอบ IELTS มีกี่รูปแบบครับครูเจี๊ยบ
หลักๆเนี่ยมี 3 รูปแบบหลักๆ เลยนะ แต่ที่เป็นที่นิยมที่สุดในเมืองไทยเนี่ยจะเป็นลักษณะของ paper based กับ computer based ส่วนไอ้แบบที่3เนี่ยก็คือเป็น test เหมือนออนไลน์ ก็คือนั่งสอบเองที่บ้านได้ ในขณะที่ตัวที่เป็น paper based กับ computer based เนี่ยต้องไปที่ศูนย์สอบ อย่างตัว paper based เนี่ยเขาก็จะมีการจัดรอบสอบ อันนี้ก็คือเหมือนจะต้องไปตามที่ที่ศูนย์สอบเขาจัดสอบ อย่างเช่นอาจจะเป็นเหมือนห้อง ballroom โรงแรมไหนที่หนึ่ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับศูนย์สอบ ฉะนั้นเขาก็จะมีอีเมลแจ้งสถานที่สอบหรือ venue ที่ชัดเจนให้เรานั่นแหละ ก็ต้องเช็คอีเมลด้วย แล้วก็เป็นแบบ computer based computer based เนี่ยที่ศูนย์สอบเองเนี่ยของ IDP เองหรือของ British เองเขาก็มี และก็มีเหมือนเป็นอย่างโรงเรียนทั่วๆไปอย่างของครูเจี๊ยบอย่างเงี้ยก็กำลังจะเปิดเป็นศูนย์สอบแบบ computer based เอาจริงนะไม่ว่าจะเป็นแบบ paper based computer based หรือแบบที่เป็น test ออนไลน์ ลักษณะคำถามข้อสอบเหมือนกัน ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่มีอันไหนยากกว่ากัน
ไม่ได้มีไม่มีไม่มีไม่มีอันไหนยากหรือง่ายกว่า เพียงแต่รูปแบบการทำข้อสอบจะต่าง paper based ก็คือทำลงไปใน paper คือเขาจะมี booklet ซึ่งเป็นตัวข้อสอบ แล้วก็มี answer sheet ให้เรา
เหมือนสอบมัธยม
ใช่ แล้วก็คือต้องเอา transfer คำตอบลงมาใส่ใน answer sheet แล้วก็ส่งเฉพาะ answer sheet แล้วเขาก็เก็บ booklet ไป แต่ถ้าเป็นแบบคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็คือทุกอย่างจะเกิดขึ้นบนหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยเนี่ยแบบเนี้ย ก็คือทุกคนจะมีบูธของตัวเองนั่ง แล้วก็ทำข้อสอบในแต่ละ part ซึ่งไอ้ข้อสอบในแต่ละ part เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของศูนย์สอบเขาก็จะจัดเวลาเขาโปรแกรมมาแล้วว่า session นี้เสร็จต่อด้วย session ไหนอ่ะอาจจะเริ่มด้วย listening ก่อน ตามด้วย reading แล้วค่อยตามด้วย writing ฉะนั้นก็จะมีเรื่องของการจับเวลาทุกอย่างคำตอบจะอยู่ในตัวคอมพิวเตอร์เลย ก็คือเหมือนเราส่งตรง
มีคนคุมสอบไหมครับแบบ computer based
มีไม่ว่าจะเป็นแบบ paper based หรือ computer based มีผู้คุมสอบเหมือนปกติเลย ก็คือดูว่าอ่ะมีการโกงไหมหรืออำนวยความสะดวกให้เรา อยากได้ดินสอเพิ่ม หรือยางลบมันหล่นไปหรือหาไม่เจอ หรืออยากได้กระดาษคำตอบใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะขอกับเขาได้ เอาหลักๆเลยง่ายๆก็คือถนัดแบบ paper แบบ old fashion conservative way ก็คือเขียนทุกอย่างทำในกระดาษกับแบบคอมพิวเตอร์คือทุกอย่างอยู่ต้องใช้การพิมพ์ ฉะนั้นแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกัน อย่างลูกศิษย์ครูเจี๊ยบอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่
แชท
ชอบแบบเขาพิมพ์เร็วแต่ถ้าอย่างรุ่นครูอย่างครูอย่างเงี้ยครูจะไม่ชอบใช้แบบคอมพิวเตอร์เพราะครูจะรู้สึกว่า มันยิ่งทำให้เราช้าเพราะเราไม่ได้เป็นคนพิมพ์เร็วไม่ได้พิมพ์แบบระบบสัมผัสดังนั้นเนี่ยเวลาพิมพ์อย่างเงี้ยเราต้องมองแต่แป้นอะแล้วบางครั้งมันเกิด mistake เกิดขึ้นได้มันไม่เหมือนการเขียนที่ เราเขียนแล้วเอ๊ะทำไมมันดูไม่คุ้นเราจะ detect ตรงนี้ได้เร็วอันนี้โดยส่วนตัวของครูเจี๊ยบแต่เด็กหลายๆคนก็
ถ้าลายมือไม่สวยล่ะครับ
ถูกต้องอันเนี้ย
มีผลกับคะแนนไหมครับถ้าลายมือไม่สวย
มีสิคะเพราะว่าถ้าเราลายมือยึกยือเราอ่านออกของเราคนเดียวหรือบางคนเนี่ยเขียน I กับ T เนี่ยเขียนเป็นยิกๆอย่างเงี้ยอ่านออกมาแล้วบางครั้งสะกดผิดนิดเดียวความหมายเปลี่ยนอีกแต่จริงๆแล้วว่ามันมีจุดที่มากกว่านั้น อ่ะมองกันทีละอันเลยถือว่าแชร์กันให้ความรู้กันไปด้วย ในเรื่องของ listening ก่อนเลย อย่างที่บอกว่า listening ตอนนี้ ก็คือเหมือนกันเลยคือทุกคนจะมีหูฟังส่วนตัวอย่างคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยก็จะมีหูฟังให้
อีกนิดนึงครับว่าพอเราไปสอบแบบ paper base ครับ คนสอบพร้อมกันหมดแล้วถ้าเป็น listening เขาเปิดพร้อมกันทุกคนไหมครับ
เปิดพร้อมกันก็คือทุกอย่างก็ยิงตรงเข้ากับตัว headphone ของเรา
ทุกคนได้ยินวินาทีเดียวกัน
เท่ากันพร้อมกัน Computer Base เนี่ยจะแตกต่างบางครั้งเนี่ยจะไม่ได้ข้อสอบในเซตเดียวกันนะเพราะมันเป็นลักษณะของ run ข้อสอบบางคนนั่งเครื่องเลข3 อาจจะได้ข้อสอบอันนึงมาอันนั้นมันอีกอันนึงเพราะว่าเขาแยกไหนๆพูดถึงเรื่องนี้ละตอนที่มันมีการ
เอ๊ะจะลอกเพื่อนเลข 3ไม่ได้
test ถ้าเรารู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติกับหูฟังเราอย่างเช่นมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหรือมันจะทำให้เราฟังไม่ชัดให้รีบบอก vigilator ขอเปลี่ยน อย่าเกรงใจไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะมันคือคะแนนนะและความแตกต่างหลักๆเลยของ listening นะคะก็คือถ้าเป็นแบบ paper base เนี่ย พอเทปจบปุ๊บเนี่ยเขาจะมี extra time ให้เรา10นาที ในการ transfer สิ่งที่เราจดใน booklet เนี่ยใส่ใน answer sheet 10 นาทีเนี้ยเป็น golden time ที่ครูจะมองว่าแบบ มีประโยชน์มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ฟัง listening ไม่เก่งในขณะที่แบบ computer based เทปฟังจบปุ๊บเขาจะมีเวลาให้เราแค่2นาทีแล้วเครื่องดับ นั่นหมายความว่าเราไม่มีสิทธิ์จะใส่อะไรเพราะว่าเขามองว่าก็ระหว่างคุณฟังคุณพิมพ์ใส่อยู่แล้วอะดังนั้นถ้าแบบคอมพิวเตอร์นะคะคือครูจะแนะนำว่าสำหรับเด็กที่ฟัง คนเดียวจบ ฟังแล้วเป๊ะเลยฟังแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องใช้วิธีการจดโน้ตหรือดูโน้ตที่จดแล้วการสอบแบบคอมพิวเตอร์เนี่ยผลคะแนนออกเร็วด้วยจะประมาณ 3-5 วัน บางคนบอกสอบเมื่อวานวันนี้ได้คะแนนแล้วก็มีแต่ถ้าเป็นแบบ paper เนี่ยต้อง2อาทิตย์ครูจะแนะนำว่าเอาจริงๆไม่ว่าจะสอบแบบ paper หรือคอมพิวเตอร์ได้หมดแต่ก่อนหน้าที่จะไปลงสมัครสอบเนี่ย ถามตัวเองให้ดีก่อนว่าเราถนัดกับ แบบไหน
หรือถ้าเรียนกับครูเจี๊ยบครูเจี๊ยบลอง
แบบ paper
mock test ให้
ใช่ถ้ามาครูจะแนะนำได้อย่างเวลาครูจะสอนครูจะรู้แหละเด็กคนนี้จุดอ่อนจุดแข็งยังไงอะสมมุติเรามองว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ ฟังคะแนนฟังเขาค่อนข้างดีนะ เขาดูเป็นคนที่แบบมีสมาธิแล้วฟังหนเดียวจบได้คำตอบเลย เวลาทำอะไรปุ๊บเขาใช้กับคอมพิวเตอร์ได้เร็ว ก็จะแนะนำให้สอบแบบ paper แบบคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าสมมติเด็กคนไหนแบบโห listening ฟังแล้วก็ ไม่ทัน แล้วแทบจะเหมือนแบบหลุดแล้วเว้นว่างเยอะๆครูเจี๊ยบก็จะบอกเขาว่าลอง
Paper ดีกว่า
paper ดีกว่า
เราเอาคะแนน paper base กับ computer base ปนกันได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันมีเรื่องของการ retake one skill แต่คนที่จะ retake one skill ต้องสอบแบบคอมพิวเตอร์เท่านั้น ถ้าคอมพิวเตอร์ก็คือต้องคอมพิวเตอร์ศูนย์ไหนศูนย์นั้น ฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าเราอาจจะต้องได้ใช้ประโยชน์จากการ retake one skill ก็ต้องเลือกสอบแบบ computer based หนึ่งอย่างที่ครูเจี๊ยบอยากเตือนไว้ก่อนว่าเช็คดีๆ เพราะบางที่ บางมหาลัยไม่รับผลคะแนนแบบที่มีการ mark ว่าเป็น retake เท่ากันเลย ซึ่งเพิ่งปรับขึ้นเลยเป็น 7,650 บาท เพิ่งปรับขึ้นมาเดือนมิถุนายนนี้ แต่ถ้าเป็น UKVI จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง สำหรับคนที่จะไปเรียนต่ออังกฤษ ส่วนตัวที่เป็น retake one
Skill
skill ในหนึ่งการสอบครั้งหนึ่งเนี่ย retake one skill ได้แค่ครั้งเดียวนะคะฉะนั้นค่า retake เนี่ย skill เดียวนะ 4,730 อันดับแรกเลยก็ต้องสมัครโดยการกรอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ไปที่ตัว web base ของศูนย์สอบแหละ แล้วก็เลือกวัน ซึ่งอาจจะเลือกเป็น speaking ตอนเช้า หรือ speaking ตอนบ่าย สอบข้อเขียนก่อนอะไรแบบนี้ คือสามารถค่อนข้าง flexible ก็คือแล้วแต่ว่าศูนย์สอบที่เราสมัครไปอย่างสมมติโรงเรียนครูเจี๊ยบที่กำลังจะเปิดเป็นศูนย์สอบเนี่ยครูเจี๊ยบอาจจะเปิดรอบสอบไว้สำหรับเป็นวันเสาร์อาทิตย์ทั้งวัน แล้วก็วันธรรมดาอาจจะเปิดแค่จันทร์พุธศุกร์ ถ้าสมมติว่าสะดวกที่ตรงนี้ที่เป็นฝั่งธนของครูเจี๊ยบในตอนนี้เรียกว่าเป็นศูนย์สอบที่เดียวที่แรกในฝั่งธนฉะนั้นน้องๆที่อยู่ฝั่งธนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอยากมาที่ศูนย์สอบครูเจี๊ยบเพราะไม่อยากข้ามไปสาทรที่รถติดเหลือเกิน
อืม
ก็ต้องมาดูว่ารอบสอบของครูเจี๊ยบมีวันไหนอะไรยังไงแล้วเรา ว่างตรงไหมและเต็มหรือเปล่าแต่เวลาที่กรอกข้อมูลอะไรต่างๆระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าข้อมูลผิดเนี่ยแก้ยากเลยนะฉะนั้นครูเจี๊ยบก็เลยมี service อย่างลูกศิษย์ครูเจี๊ยบทุกคน มาสมัครสอบครูเจี๊ยบใครเป็นลูกศิษย์ครูเจี๊ยบครูเจี๊ยบกรอกให้เลยแล้วพอหลังจากกรอกข้อมูลเสร็จเนี่ยตรวจทานความเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการเหมือนมีลิงก์ที่ใช้สำหรับการจ่ายเงิน
อืม
ก็คือครูก็จะส่งลิงก์ให้หนูก็ไปชำระเงินเองปกติใช้ credit card อะไรเองตอนนี้ ที่ทำให้มันยากหนึ่งอย่างคือ ตอนนี้พอเราลงสมัครหรือกรอกรายละเอียดลงไปในคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยเขาจะมีเวลาให้เราจ่ายเงินเนี่ยแค่ครึ่งชั่วโมงเด็กบางคนก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ โอ้ไม่เอาอ่ะงั้นเอาแบบนี้ได้ไหมคะครูเจี๊ยบเดี๋ยวหนูโอนเงินสดให้ครูเจี๊ยบแล้วครูเจี๊ยบจ่ายให้หนูเลยสมัครเสร็จตรวจข้อมูลเสร็จแล้วครูเจี๊ยบจ่ายเลยเพราะหนูกลัวทำไม่ได้ก็ได้ ครูเจี๊ยบก็ยินดีทำให้
อืม
แบบ paper เนี่ย listening reading แล้วก็ writing แล้วก็ break และ
อืม
speaking จะไปเป็นช่วงบ่ายเลยว่าจองไว้กี่โมง
สุดท้าย อ่า
แต่ถ้าเป็นแบบคอมพิวเตอร์ บางคนบอกว่าบางทีศูนย์สอบเขาก็จะจัดว่าให้ช่วงเช้าเครื่องที่มันเป็นแบบข้อเขียนมันเต็มนะ เด็กถ้าจะสอบวันนี้ ตอนเช้าสอบ speaking ก่อน
speaking ก่อนได้อ่า
แล้วเดี๋ยวช่วงบ่าย หลังจากที่เซตนี้สอบอันนี้เสร็จแล้ว you ก็มาต่อ ถ้าถามครูครูว่ามัน flexible กว่า ถ้าเทียบกับแต่ก่อนนี้หรืออย่างแม้กระทั่งตัว paper base เองอ่ะเขาก็มีให้เลือกสอบเป็นคนละวันได้นะ
อืม
speaking อ่ะ บางสมมุติสอบข้อเขียนวันเสาร์บอกว่าไม่เอาขอพักใจหน่อย มาสอบ speaking วันอาทิตย์ก็ได้
computer base ทำแบบนั้นได้ไหมครับแบ่งคนละวัน
ทำได้ทำได้
ในอนาคตมีโอกาสจะสมัครคอร์สปุ๊บแล้วรวมค่าสมัครสอบไปด้วยเลยไหมครับ
ค่ะ มีคิดอยู่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะทำเป็นแบบ service เพราะบางครั้งเนี่ยที่เรายังไม่ได้ทำจัดเซตเนี่ยเพราะเด็กบางคนยังตัดสินใจไม่ได้ว่า จะแบบ paper ดีหรือแบบคอมพิวเตอร์ดี
อืม
โดยส่วนใหญ่เนี่ยเด็กที่ตัดสินใจที่จะลงสมัครสอบแล้วเนี่ยก็คือก็จะมีการเตรียมฝึกฝนเทคนิคมาอยู่แล้วในระดับหนึ่ง หรือเรียนกับครูเจี๊ยบอย่างเงี้ยครูเจี๊ยบก็จะมีว่าเรียนจบคอร์สปุ๊บมา mock test ก่อน ดูคะแนนก่อนที่จะไปเสียตังค์แล้วเวลาที่ก่อนที่จะไปสอบเช็คอีเมลมันเช็คอีเมลนิดนึง เพราะว่าจะมีการ confirm ก่อนสอบเนี่ยประมาณ 24 48 24ถึง48 ชั่วโมงอ่ะอย่างสมมติ paper base อาจจะมีการเปลี่ยนสถานที่สอบกระทันหัน ถ้ามีอะไรที่สงสัยต้องติดต่อศูนย์สอบโดยตรง คุณจะไม่สามารถติดต่อให้ได้แล้วนะ เพราะว่ามันกลายเป็นชื่อคุณละ แล้วคุณต้องจำพวก password อะไรทุกอย่างให้ดี
อืม ตอนสอบ IELTS ไปเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ
ไม่ควร ไม่ควรเพราะเขาไม่หยุดเวลาให้เรา
อืม
ครูจะมีแม้กระทั่งเวลาใครมาเรียนกับครูจะรู้ว่าครูจะมีtrick แม้กระทั่งการเข้าห้องน้ำที่ห้ามลุกเลยเนี่ย คือตัว listening กับ reading สองตัวนี้ห้ามลุกเด็ดขาด ถ้าจะต้องไปรอให้เขาแจก writing ก่อน
อืม
เราครูจะเรียกมันว่าการเข้าห้องน้ำอย่าง productive คือพอเขาแจกกระดาษคำตอบอ่ะข้อสอบปุ๊บเนี่ยมันจะมีโจทย์ ให้เราจำเพราะว่า writing มันมี task 1กับ task 2ให้เราจำโจทย์ task 2ไป เพราะ task 1ที่เป็นกราฟเราจำข้อมูลตัวเลขไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
มันจะเขียนไม่ได้ แต่ task ที่ 2 ซึ่งเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของหัวข้อ general ทั่วๆไป ถามว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ พอคุณอ่านโจทย์ไปปุ๊บระหว่างที่คุณวิ่งออกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยทำธุระของคุณแล้ว plan ในหัวว่าจะกลับมาเขียนอะไรกับหัวข้อนี้ อย่าไปแบบไปทิ้งไปแล้วคือคิด แล้วพอเรากลับมา อย่างน้อยไอ้ 5นาทีที่เราเข้าห้องน้ำมันคือ
เริ่มเขียนได้เลย
5 นาทีของการ plan เป็นวิธีที่แบบลูกศิษย์บอกว่ามัน work จริงๆ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องใช้ ขั้นตอนแรกเลยต้องไปรายงานตัว อ๋อพกเอกสาร สำคัญที่เป็น ID card ไปด้วย อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าตอนคุณสมัครสอบ คุณใช้เอกสารเป็นพาสปอร์ต คุณก็ต้องถือพาสปอร์ตไป ถ้าตอนสมัครสอบใช้ ID card ก็คือบัตรประชาชน ก็ให้ถือบัตรประชาชนไป ก็คือลงทะเบียนเขาก็จะเช็คหน้าเช็คชื่อว่าอะไรยังไงเขาก็จะรู้เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องนั่งโต๊ะหมายเลขอะไร แล้วก็เตรียมเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนที่จะเดินเข้าในห้องสอบอ๋อแล้วไม่ต้องเอาอะไรไปเลย หมายความว่านาฬิกาอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นแบบอนาล็อกอย่าเป็นแบบดิจิตอล
Apple Watch ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย ขวดน้ำเนี่ยเขายังต้องให้ดึงสลากออก ตัวฉลากนี่ต้องคือต้องไปขวดใสๆเปล่าๆเอาเข้าไปได้ ดินสอยังลบเขาเตรียมไว้ให้หมดเราไม่ต้องเอาอะไรเข้าไปเลย เขาจะมีล็อกเกอร์ให้คุณฝากพวก ตัวที่เป็นโทรศัพท์มือถืออะไรใช่
โทรศัพท์มือถือของมีค่าอะไร
เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรอให้คนนั่ง แล้วก็แจกข้อสอบพร้อมกัน และฟังคำสั่งดีๆ เขาจะให้เปิดพร้อมกัน อย่าทะลึ่งวางเสร็จเปิดเลย โดน penalty ได้นะ ฟังคำสั่งเขาดีๆ
อืม
อีกหนึ่งอย่างที่จะเตือนเลยคือ อย่าแถม เพราะว่าถ้าเขาบอกว่าเวลาหมดต้องวางดินสอทันที
อีกนิดนึง
ไม่ได้เห็นเขาฆ่าทิ้งข้อนั้นได้เลย
เราไปถึงเลทได้สุดกี่นาทีครับก่อนเข้าห้องสอบ
ไม่ควร late ไม่ควร late เพราะจริงๆแล้วเขาขอให้ไปก่อนเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ไปเร็ว
อืม
ไปให้ตัวเองได้ตั้งสติ เข้าห้องน้ำใช
นั่งพักเบรกอะไรเรียบร้อ่ย
ทำตัวให้คุ้นชินกับ environment อ่ะหลังจากสอบข้อเขียนตัวที่อันนี้ของ paper base เนาะ listening reading writing พอจบปุ๊บ มันก็จะเป็นเวลาที่เรา เบรกพักทานข้าว ตอนนี้ระบบดีขึ้น เพราะว่าเราจองตั้งแต่ตอนสมัครเลย ว่าเราอยากสอบ
อืม
กี่โมง อ่ะสมมติจองบ่าย 2เราควรมาถึงและนั่งรอหน้าห้องก่อนอย่างน้อย 20 นาที เพราะเผื่อว่าคนก่อนหน้านี้สัมภาษณ์เสร็จออกมาเร็ว เรานั่งอยู่เขาก็สามารถเรียกเราเข้าได้เลย ก็คือเขาจะมีส่งทาง SMS และก็มีประกาศหน้าเว็บด้วย และก็ส่งเป็น paper มาที่บ้านด้วย แต่ paper เนี่ยจะได้หลังสุดเลย ฉะนั้นโดยส่วนใหญ่เด็กจะได้คะแนนใน SMS ก่อน ควรจะต้องอย่างน้อย 2 อาทิตย์ โดยเฉพาะช่วงที่เป็น prime time ช่วงปลายปีที่เด็กกำลังจะยื่นส่งพอร์ตอะสอบกันแบบว่าเงินสะพัดมากเลยในศูนย์สอบ เพราะว่าไม่ผ่านสอบใหม่ ไม่ผ่านสอบใหม่ ไม่ผ่านสอบใหม่อยู่อย่างเงี้ย
คะแนนต้องใช้แล้วด้วย
ใช่ มาหาครูเจี๊ยบได้เลย หรือสมัครผ่านทางศูนย์ของ IDP เลย IDP ก็จะมีให้เลือกว่าอะไรก็เลือกครูเจี๊ยบ PromptMind แล้วก็ลงสมัครได้เลย แต่ถ้าอยากจะให้ทางครูเจี๊ยบช่วยสมัครให้สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยใน LINE แอด นะในช่องทางติดต่อข้างล่างเลย ทางเรายินดี ช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการ สมัครสอบให้ได้ เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ย บางทีการมาคุยกันก็จะได้มุมมองหลาย ๆ แบบประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติมด้วย ด้วยความที่การกรอกอะไรพวกนี้มันจะมีเรื่องของระยะเวลา คือสมมุติว่าถ้าเราคิดนานหรือตอบไม่ได้ แล้วแบบนู่นนี่เนี่ยช้าระบบตัดเราต้องกรอกใหม่หมดเลย
อืม ที่สำคัญกลัวกรอกข้อมูลผิด
ใช่ แต่อย่างเงี้ยของครูเจี๊ยบคือเจ้าหน้าที่ของครูเจี๊ยบคือ train มาสำหรับการสมัครอันนี้ เราจะส่งไปว่าส่งข้อมูลอันนี้มาแบบนี้แล้วเดี๋ยวครูเจี๊ยบสมัครให้ไม่ต้องมาที่โรงเรียนก็ได้ ติดต่อในช่องทางที่ครูจะบอกเลย มาที่ LINE แอดเลย แล้วบอกว่าสนใจสอบสมัครสอบวันนี้ศูนย์สอบของครูเจี๊ยบค่ะ เป็นแบบนี้แบบนี้ช่วยกรอกใบสมัครให้ได้ไหมเดี๋ยวทางครูดูแลให้ แต่
ทางที่ดีที่สุดคือรีบทักมาตั้งแต่คิดว่าจะสอบ IELTS ดีกว่า
ใช่ จองก่อนลูกอะไรที่เป็นการเตรียมตัวก่อนล่วงหน้าดีกว่าเสมอค่ะ